หางยาวที่สุดในโลกทุกคน ไม่มีใครทำกันแบบนี้ทุกคน ยังบังเอียดคนเดียวที่ทำได้ นี่คนพระบังเอียดตึงไงเห็นไหม หางยาวหนัดโอ้โห โอเค1 เมตรวนนะตากล้องนะ โอเคขี้ลมได้อยู่นะตากล้อง ไปก่อนไปลองดู
Sorry ass DJ.
โยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวจุฬาจิ๋วหางยาวที่สุดในโลก EP ที่แล้วบังเอียดมาทดสอบว่าวจุฬาตัวนี้นะมันก็ขึ้นนั่นแหละแต่ว่ามันขึ้นไม่รอยเท่าที่สมควร เพราะว่าลมมันไม่ค่อยดีเลยก็ มันเบาหัวไปวันนี้บังเอียดก็เลยชันชีไว้แล้วว่าจะมาทดสอบไปเลยอีกทีดาวแล้วก็เตรียมกับหางอันนี้มาดูกันว่ามันจะพารถไหมซึ่งมันเป็นหางที่ยาวที่สุดในโลกจริงๆว่าวจุฬาจิ๋วกับหางที่ยาวที่สุดในโลก ยาวผือเอาตากล้อง เอาถือหางไว้ตากล้อง เอาพี่ภูถือหาง พาไปที่ตากล้องเลย พาไปให้ตากล้องเลยว่ามันยาวแค่ไหน ดึงค่อยๆตากล้องได้แค่นี้พอพี่ภู เอาตากล้องถ่าย มาจากหางให้มาเห็นบังเอียดดิ ถ่ายจากพี่ภูแหละ อันนี้เลย ให้เห็นบังเอียดด้วยเห็นว่าวด้วยเห็นหางด้วยแบบนี้ โอเคไหม
โอเค
เก่งเป้งไปเราไปทดสอบกันเลย ว่าขึ้นรอยไหม ครับ เดี๋ยวบังเอียดเล่นก่อนนะ เดี๋ยวบังเอียดให้พัตตาเล่นแล้วนะครับโอเค นี่ทุกคน วันนี้เรามาทดสอบแบบใส่หาง เพราะว่าเราขี้เกียจถ่วงหัวว่าเวลามันไม่ขึ้นมันมีสองวิธีทุกคน ถ้าเราไม่อยากถ่วงหัวเราก็ใส่หางแต่ถ้าเราไม่อยากใส่หางเราถ่วงหัว ซึ่งวิธีไหนก็ได้ที่เราชอบถ้าอยากให้สวย ถ่วงหางแต่อยากให้ขึ้นดีถ่วงหัว ถ่วงหัวนี่มันจะแทงดีกว่าใส่หางถ้าใส่หางมันแทงไม่ค่อยขึ้น เข้าใจไหมโบ้ไม่ชอบเอาพี่ภูถือ โอเคเดี๋ยวเอาหน้าปกก่อนหน้าปก หน้าปกทุกคนตากล้องสวยไหมหน้าปก
ด้วย
โอเคเอาพี่ภูถือ มาดูว่าขึ้นไหมแต่ว่าลมไม่รู้มันปืออ๋อ ลมไปฝั่งนู้นพี่ภูไปบนตรงนู้นเลย ไป
หางหลุดได้แล้ว
เอาลาว
อ้าว
โอ้หางนี้มันขยันหลุดนะจัดการมันดีไหมทุกคน โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า เป็นไรมันขยันหลุดเร่งอ่ะ ตุงพันเพื่อ
เมื่อกี้ข้างนี้หลุดได้บางอย่าง ข้างนี้หลุดก่อน
ตากล้องเราขออนุญาตใส่หางสัก3 วันนะ ทุกคนไม่ต้องลุบๆทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เดี๋ยวมันคลิปไม่ยาวนะ เราต้องทำยังไงก็ได้คลิปยาว เอาอะไรแล้วเนาะ โอ้โห ลูกบ่าวบังเอียดโดยหนาดแรงไปไม่รู้ นู้
เร่งดันนิดเลย
อ๋อดานิดเหรอ
บังนิด
บังนิดเอสซิลโป้เหรอ โอ้โห อะตุยทุกคนลูกบ่าวบังเอียดสุดยอดทุกคนรู้จักหมด
เฮ้ยนี่
อะไรพี่บู โอเคพี่บูไปไม่หลุดแล้วรอบนี้ ถ้าหลุดมันก็หลุดเดี๋ยวพี่บูเดี๋ยวแป๊บนึง งามติดโอเคไปพี่บู ไปเลยเฮ้ย เฮ้ยบังตาอย่าเหยียบสิไปพี่บูไป เราจะปล่อยทีเดียวเอาขึ้นเลยนะตากล้องนะ พอพี่บูพอเดี๋ยวหมดเชือก ตากล้องพร้อมไหม ตากล้องมาอยู่ฝั่งนู้น บูพร้อมไหม บน ตากล้อง โอ้โหตากล้องมาถ่ายดิตากล้อง กล้องมาถ่ายมา ตากล้อง มา ไหนก็ลงไปไหนวะตากล้องอ๋อลงไปดิตากล้องตากล้อง ตามมา ตากล้องโอ้ไปใหม่ ให้ตากล้องบนวะวิ่งเหรอ เดี๋ยวจะถ่ายให้ตากล้องวิ่ง พี่ภูไปที่เสาธงตากล้องตามพี่ภูไป นี่ทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นไหม เอาแค่นั้นพอก่อนนี่ test ก่อน test พร้อมบน โอ้วิ่งเลย ขึ้นดีนัด ขึ้นดีนัดโอ้โห ผ่านไหมตากล้อง มันหนักหางหรือว่ามันขึ้นไม่รอด เอารอบนี้เราเอาจริงเดี๋ยวมึงเงียปรับสายรุ้งให้ใหม่มาเร็ว มารอบนี้เราปรับสายรุ้งให้ใหม่นะ เดี๋ยวมึงเงียไทย เอาเท่ๆก่อนนะ โอ้โหว่าวจุฬาจิ๋ว หางยาวที่สุดในโลกทุกคน ไม่มีใครทำกันแบบนี้ทุกคน ยังบังเอียดคนเดียวที่ทำได้ นี่คนก็ไปเก็บตึงไงเห็นไหม หางยาวหนัดโอ้โห โอเค1 เมตรวนนะตากล้องนะ โอเคขี้ลมได้อยู่นะตากล้อง ไปทุกคนไปลองดู หางยาวให้ตากล้องวิ่ง วิ่งให้เป็นลมไปเลย เอาตากล้องตรงนี้ก่อน เตรียม วิ่ง โอ้โหขึ้นโรย นี่ถ้ามีลมเก่งๆนี่ไม่เหลือเนาะตากล้องเนาะ เอามันนี่วะ พี่ภูไปบนที่เสาไฟเลยไป เดี๋ยวตากล้องวิ่งวิ่งให้มานี่เลยนะมึงเห็นใต้นี่นะ ตากล้องก็ไปอยู่ที่เสาธงเลยไป เดี๋ยวเราดูว่าวิ่งไกลๆนี่มันจะขึ้นสูงไหม มาทุกคน นี่เรามีผู้ช่วยสองคนนะครับทุกคนลูกพี่ภูจากเฮสเปโฮเฮ แล้วก็ลูกพี่ตะจากเฮสเปโฮ ตอนนี้เขาก็ เป็นเซียนว่าวคนรุ่นที่18ตอนนี้ทำการโบนวิ่งให้ขาดใจเลยนะตานะดูว่ามันเฉียวไหมนะ เดี๋ยวเราจะตามติดไปเลยนะว่าเขาจะวิ่งเยอะแล้วมันจะเฉียวหรือเปล่า นี่เราคูณ5ไปแล้วทุกคน โอเคพี่ปูพอแล้วพี่ปู พร้อมไหม พร้อม ไป วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งเยอะเลย วิ่งเยอะ ไม่เฉียวตาเอ๋อไม่เฉียว ขึ้นรอย ขึ้นรอย โอ้โหแต่ว่าลมมันทิศทางมันไม่ค่อยดีเนาะ โอ้โหขึ้นดีมากทุกคน โอเคปล่อยลงมาเลยครับลูกพี่ เอาสลับกันหลาพี่ปูวิ่งหลาไปให้พี่ปูวิ่งหลา ให้บังตะบัวหลา ถ้าพวกนี้ไม่เป็นลมก็เราจะไม่หยุดนะทุกคน บวชไหมเนี่ยบังตะ ไม่บวชเรียบร้อย รอบนี้พี่ปูวิ่งนะบังตะบน มาดูกันว่าใครจะวิ่งแข่งกว่าตรงคนนี้ ตัวนี้มึงอยากจะขายเท่าไหร่ดีบังตะ 3,800 ได้
3,000 ล้าน
3,000 ล้านสวย มาทุกคนมาดู เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยให้ติดลมบนนะเพราะว่าเชือกเราน้อยและก็ลมไม่ดี เพราะว่ามันจะหมดยามว่าวแล้วทุกคนบางพื้นที่ก็ไม่มีลมแล้ว โอเคเตรียมพร้อม พร้อมไหมตรงนั้นได้ไหม พี่ปูพร้อมไหมครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเลยวะเดี๋ยวพื้นที่วิ่งน้อยเดี๋ยว รอบนี้แล้วขึ้นแน่เห็นว่า ถอดกางเกงเลยลูก เตรียมพร้อม5 4 3 2 1ไป พี่ปูวิ่งมาแล้วจังหวะนี้ วิ่งมาแล้วโอ้โหขึ้นดีมาก ขึ้นดีมากโอ้พี่ปูวิ่งขึ้นดีมากโอ้โหขาด ขาดทุกคน ขาด พี่ปูเชือกขาดเลย
ขาด
เรียบร้อยทุกคน บังตะ เก็บเอาเลย โอ้โหตายเถอะแต่ไม่เชือกขาดพาแรงมากทุกคน เรามาดูดิ เอาพี่ปูถือว่าวกับบังพัตตะเอาสองคน เอา ได้ดึงทิ้งเลยไม่เป็นไรเราจะ สัมภาษณ์กันหน่อย สรุปวันนี้ บังตะถือว่าลูกพี่ เป็นไงใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
พี่ปู 3,800ได้ไหมตอนนี้
ได้
โอเคจริงเพ่งเหมือนเป็นดังพืชฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองคนนี้ด้วยเพราะสองคนนี้เสียงเพลงจำพืชสวยจริงเพ่งไปทุกคนกลับบ้าน